ทีนี้จิตมันก็จะไปผูกกับอันนั้น เมื่อผูกอันนั้นแล้วนี่มันก็จะเป็นตัวกำหนดชาติภพอีก นี้ตายไปเป็นอะไร เกิดตายไปเป็นไอ้ที่ห่วงกังวลเนี่ยมันก็ไปเป็นอยู่ในชาติภพที่ว่า ไม่มีโอกาสไปเกิดเป็นอื่นทันก็ไปเกิดเป็นพวกที่เขาเรียกอธิสมานกาย นะเป็นเทพนั่นเองเป็นพวกบางทีก็เป็นเทวดาหรือเป็นแล้วแต่ไม่ดีคือพวกไม่เห็นมันมีหลายอย่างมีเปรตอสุรกายก็มี แล้วเป็นเทพชั้นต่ำก็มีอะไรพวกนี้ นะพวกเทพชั้นต่ำก็ได้หรือเปรตอสุรกาย ทีนี้ พอไปอยู่ในภาวะนี้แล้วไอ้ความห่วงกังวลนี่เป็นภาวะผูกพัน มันก็อาจจะมาแสดงตัวหรืออะไรขึ้นมาใช่ไหม
ก็คือคล้ายๆพอจิตมันตรงกันก็คือจะได้พบกัน
อ๋ออ๋อก็คือหมายความว่าความกังวลความห่วงความระลึกถึงมันมีอยู่ ก็เมื่อเข้าไปอยู่ในชาติภพนั้นแล้วเขาก็ยังนึกถึงอยู่ เนี่ยเหมือนอย่างญาติพระเจ้าพิมพิสารไงนึกออก อ่าที่เป็นเปรตนะ อันนี้อ่าเดี๋ยวจะว่าต่อไปนิมนต์ท่านถามก่อน
อย่างนี้ผมเข้าใจถูกไหมครับถ้าเกิดว่าเราทำบุญสม่ำเสมอ แล้วก็ฟังธรรมบรรยายสม่ำเสมอ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นั่งสมาธิแล้วก็ทำสมาธิกรรมฐานเช่นพุทธานุสติกรรมฐานอย่างเงี้ยทำอยู่สม่ำเสมอ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า ตอนที่ใกล้จะตายเนี่ยจิตมันคุ้นชินอยู่กับสิ่งนี้ มันก็จะยึดติดกับสิ่งนี้โดยอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องให้ญาติมาคอยบอกหรืออะไรก็ก็เป็นไปได้
ก็นั่นแหละถึงได้ให้ทำกรรมที่เรียกว่าชิน กรรมที่ชินถ้าเรียกอาจินกรรมเนี่ยจะมีโอกาสมีพลังมากที่สุด จำที่ทำอยู่เสมอใช่ไหมจิตมันก็เคยของมันอย่างนี้ พอจะทำอะไรมันก็ไปเรื่องนี้ก่อนเลยฉะนั้นจิตอยู่ในภาวะนี้นอกจากว่าจับพลัดจับผลูเกิดแวบไปเรื่องอื่นขึ้นมาก็อีกเรื่องหนึ่งในอันตัวนี้จะเป็นตัวสำคัญเด่นมาก ท่านเรียกว่าอาจินกรรมกรรมที่ทำอยู่สม่ำเสมอเป็นอาจินน่ะภาษาไทยเราก็เรียกอาจินอยู่แล้วใช่ไหมทำอะไรเป็นอาจินก็คือทำอยู่เรื่อยนะ นิมนต์ครับจะถามเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะบอกอะไรต่อเดี๋ยวผมจะลืมซะอันนิมนต์ก่อนนะ
คือถามนี้ครับถามว่าอย่างพวกคามิคาเซ่ครับที่ว่าเขาเชื่อว่าถ้าเขาตายไปเขาจะไปอยู่กับพระเจ้าหรือว่าเออระเบิดพีชีพวกของมุสลิมที่ว่าเขาทำไปเพื่อที่ว่าเขาจะได้อยู่กับพระเจ้าขึ้นมาครับเพราะฉะนั้นเวลาเขาตายเขาเริ่มนึกที่ว่าเออตัวเขาตอนนี้แบบเขาทำเพื่อพระเจ้างั้นจิตเขาต้องดีถูกไหมครับแต่ว่าสิ่งที่เขาทำมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีถูกไหมครับ ฉะนั้นแล้วงั้นเขาจะไปอยู่ไหนครับเพราะในเมื่อท่านเออหมายว่าท่านเจ้าคุณบอกว่า มันจะอยู่ที่จิตถูกไหมแต่ว่าสิ่งที่ทำมันคืออัตวิบากกรรมคือการฆ่าตัวตายมันก็ไม่ใช่สิ่งสิ่งดีถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าตามพระไตรปิฎกมันก็น่าจะอยู่ในนรกหรือว่า
ก็มันก็มีโอกาส เพราะว่ามันจิตมันเศร้าหมอง จิตมันเป็นโทสะ ไม่ใช่ว่าหมายความว่าเขาจะต้องไปเกิดไอ้ที่จุดที่เขายึดอยู่ ไม่ใช่หมายความว่า จิตต้องถึงภาวะนั้น เหมือนอย่างคนที่จะไปดูดดื่มด่ำในพระพรหมใช่ไหม เขาบำเพ็ญฌานสมาบัติใช่ไหม มันจิตมันไม่ใช่หมายความว่าไอ้ตัวภาวะพรหมที่เขาจะไปนะมันจริง ไอ้นี่ก็ภาวะเทพเจ้านั้นมันไม่ใช่เป็นตัวกำหนด แต่มันหมายถึงจิตของเขาเองที่อยู่ในภาวะนั้น ทีนี้ภาวะของจิตคนที่ไปเป็นธรรมกามิกาเซ่อะไรพวกนี้นะ หรือว่าอะไรเรียกว่าพวกอัตวินิบาตกรรมเขาเรียกอะไรเนี่ยเนี่ย
ใช่ครับระเบิดพลี
ระเบิดพลีชีพ
เออระเบิดพลีชีพอะไรพวกนี้นะ
ชีพ
พวกนี้จิตมันเศร้าหมอง เพราะว่ามันโทสะเป็นต้นเนี่ยมันมีโมหะโทสะมันแรง เพราะฉะนั้น มันก็มีทางที่จะไปคติไม่ดี นะมากกว่า มันไม่มีจุด จุดอันนั้นเป็นเพียงยึดถือไว้เท่านั้นเอง มันไม่ได้มีเป็นตัวเครื่องกำหนดอะไรได้ พอจะเห็นนะฮะ นี่อ่าเดี๋ยวผมจะว่าหรือหรือจะเอาซะก่อน
ก็อย่างนี้เขาถึงให้แบบเวลาคนที่จะถูกประหารชีวิตเขาถึงให้พระเข้ามาเทศน์เพื่อให้จิตสงบเพื่อที่ว่าจะได้
อ่า ครับ อ่า
งวดหน้าถ้าเผื่อมีโอกาสได้เกิดใหม่ อาจจะได้ทำดีอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ก็มุ่งเพื่อให้ตายอย่างดีที่สุดอ่ะเขามุ่งที่นั่นมากกว่า คือหมายความว่าจิตตอนนั้นมันมีโอกาสจะหวาดกลัวอาจจะว้าวุ่นกังวลอะไรอะไรคิดมาก